สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนเพจ Facebook Perfect Koi Farm นะครับ สวัสดีพี่พฤหัสครับผมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีพี่ต้อมอนุชานะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมนะฮะณเพจ Perfect Koi Farm ณตอนนี้สวัสดีทุกท่านนะฮะกับ ยามบ่ายก่อนบ่ายนะฮะก่อนบ่ายกับปลาคาร์ฟที่ Perfect Koi Farm นะครับกับผมนายมิ้วคนเดิมเช่นเคยนะฮะกับปลาคาร์ฟวันนี้นายมิ้วจะมาไลฟ์นะฮะโชว่าและซันเก้ซึ่งเราห่างหายกันไปนานสำหรับการไลฟ์ปลาคาร์ฟที่เพจ Perfect Koi Farm นะครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้นายมิ้วจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันนะฮะเนื่องจากมีคนสอบถามซันเก้มิวเยอะมากและที่สำคัญถามผมว่าซันเก้กับโชว่าต่างกัน ขออนุญาตนะฮะ โชว่าและซันเก้ต่างกันยังไงครับคุณมิวคือถ้าเกิดอธิบายอย่างนี้ฮะเบื้องต้นนะฮะสำหรับโชว่าและซันเก้โชว่าเนี่ยเป็นปลาที่คุณภาพความดำเข้มลึกและเป็นหมึก นะฮะส่วนซันเก้ดำจะขึ้นเป็นกระเป็นจุดนะฮะและกระจายตามตัวปลานะครับโมโตโกโร่สำหรับโชว่านะฮะจะขึ้นเข้มนะครับทึบส่วนซันเก้นะฮะจะขึ้นเป็นขีดนะฮะอธิบายยากไปดูตัวปลาดีกว่าสำหรับคนที่รักปลาคาร์ฟและจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนเพจ Perfect Koi Farm ว่าวันอาทิตย์นี้นะฮะบ่ายสามเจอกันกับการประมูลปลานะครับเนื่องจากการจัดการประมูลปลานะครับ มีลูกค้าหรือแฟนเพจหรือ เอฟ ซี สอบถามในมิวว่าเยอะมากๆและบอกว่าเอาอีก เอาอีกมันสนุกนะฮะสนุกนะฮะคือสนุกสิครับผมขาดทุนทุกรอบเลยนะฮะแต่สนุกทุกท่านสนุกกับการจัดการไลฟ์แล้วบอกว่าคุณมิวครับเอาอีก ชื่นชอบและติดตามนะครับผมก็เลยจัดให้สำหรับวันอาทิตย์นะฮะสำหรับวันหยุดของใครหลายคนจะได้มาชมปลาคาร์ฟกันจะได้มาประมูลกัน ขอคืนขอคินไดขาวๆหน่อยคินไดเหรอฮะคินไดผมไม่มีเลยฮะนะตอนนี้มีน้อยมากเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้นะครับสำหรับคินไดโชว่านะครับแต่ถ้าเกิด original ของโชว่าหรือพวกตระกูลปลาเข้มๆนะครับที่สายผลักก็คืออิซ่าโคยฟาร์มเดี๋ยวจะให้ดูหนึ่งตัวนะฮะซึ่งเป็นปลาของ Perfect Koi Farm อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะเป็นปลาสวยมากผมไม่ชอบปลาเข้มปลาดุเพราะการเล่นโชว่ามันจะต้องเล่นปลาดุนะฮะอย่างคินไดมันก็สวยนะแต่ผมรู้สึกเฉยๆนะฮะผมรู้สึกเฉยๆนี่ด้านหลังผมนี่ฮะ ขอบอกว่าปลาตัวนี้คือปลาตัวจริงนะฮะปลาตัวจริงและเจ้าของอยู่ที่นี่ฮะ Perfect Koi Farm เป็นผู้ครอบครองนะครับตัวนี้เป็นปลาจากอิซ่าโคยฟาร์มนะฮะตอนนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นไซส์ก็ตอนนี้ แปดสิบห้า บี ยู แล้วนะฮะซึ่งรอเข้างาน All Japan นะครับและมีดีกรีมาแล้วขอบอกว่ามีดีกรีมาแล้วปลาตัวนี้นะฮะขอบอกว่ามีดีกรีมาแล้วนะฮะเจ้าของนี่ Perfect Koi Farm เป็นเจ้าของและครอบครองปลาตัวนี้นะฮะ สวยไหมฮะเป็นโชว่าจากอิซ่าโคยฟาร์มผมถึงเน้นและเลือกนะครับปลาอิซ่าโคยฟาร์มที่เป็นโชว่ามันลงขายหน้าโชว์รูมหน้าโชว์รูมเราก็จะเป็นโชว์รูมจำหน่ายปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฮะ โชว์รูมนำจำหน่ายนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนี่คือสี่บ่อหน้าโชว์รูมเล็กๆเล็กๆและอีกห้าบ่อหน้าโชว์รูมปลา วี ไอ พี นี่นะฮะณโชว์รูมปลา วี ไอ พี อีกโอ้โห เรียกได้ว่าคนที่รักปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นต้องแวะมาเที่ยวแวะมาชมปลาสวยนะครับนี่นะฮะ ชุดนี้เป็นชิโร่จากโอโมสโกะนะฮะสวยมากเป็นปลาใหญ่ที่อนาคตดีมากและนี่ฮะ โคคุจากมารุยาม่าเซลกระจุยกระจายเซลลดเหลือตัวละ ห้าพัน บาทลดเหลือตัวละ ห้าพัน บาทมาเอากันไปเลยนะฮะตัวละ ห้าพัน บาทโคกุจากมารุยาม่า บ่อนี้นะฮะก็จะมีโคอากุจากมารุยาม่าและโชว่าจากอิซ่าโคยฟาร์มเซล บ่อนี้ ท็อปมารุยาม่านะฮะท็อปมารุยาม่านะครับท็อปมารุยาม่า sale sale ฮะนาทีนี้เซลกระจุยกระจายสำหรับ Perfect Koi Farm ต้องการให้คนมาเลี้ยงปลาทองและปลาคาร์ฟกันเยอะๆนะฮะต้องการพบเจอผู้คนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟกันอย่างจริงจังแวะมาเที่ยวฮะที่ Perfect Koi Farm และปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆพี่พฤหัสบอกว่างามล้ำมากครับขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณมากๆและค่ำคืนนี้นะฮะมีปลาทองมาแจกในเพจร้านปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆตอนสามทุ่มฝากรอติดตามกันด้วยนะแจกฟรีสำหรับค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้นะฮะแจกฟรีสำหรับปลาทองเราจะมาไลฟ์กันตอนสามทุ่มให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันและจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับปลาคาร์ฟไหมรอติดตามนะฮะรอติดตามวันนี้นายมิวได้เตรียมปลามันนี่ เห็นไหมสวยไหม สวยไหม ชุดนี้เป็นซันเก้ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชุดนี้เป็นซันเก้ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และโชว่าจากอิซ่าคอยฟาร์มราคาตัวละ สามพันห้าร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวนายมิวจะมาชี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันทีละตัวนะฮะ วิจารณ์กันพันห้าก็แบบวิจารณ์กันให้ทุกคนในโซเชียลที่รับชมไลฟ์ที่รับชม YouTube ได้ชมกันว่าปลาแต่ละตัวเนี่ยมันมีสวยและมีจุดเด่นยังไงบ้างนะฮะอธิบายให้ชมทุกเม็ดนะฮะอยากให้ทุกท่านแวะมาเที่ยวที่ Perfect Koi Farm และปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆอยากให้ทุกท่านมาชมปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นว่ามันดีมันคุ้มมากกว่าเลี้ยงปลาที่ไม่มีความหวังมากแค่ไหนผมใช้คำนั้นเลยเพราะการเลี้ยงปลาคาร์ฟคุณซื้อไปวันนี้หนึ่งปีสองปีสามปีข้างหน้าคุณหวังเรื่องการเจริญเติบโตและเจริญเติบโตแล้วมันดีหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ปลานอกที่นายมิ้วไปคัดมาคัดสรรไปให้ผมการันตีคุณภาพ จะเห็นโปรไฟล์ทุกทุกโปรไฟล์ที่ผมได้ขายปลาไปนะฮะและยังมีการติดตามหลังการขายและดูแลหลังการขาย before after ผมเชื่อว่านาทีนี้มีที่ Perfect Koi Farm ที่เดียวที่มี before after ในเรื่องของการขายปลาคาร์ฟและติดตามเพราะปลาคาร์ฟเนี่ยไม่ใช่ใส่ถุงจ่ายตังค์และจบกัน ขอบอกมันยังวัดผลถึงอนาคตแต่ที่ Perfect Koi Farm เนี่ยมีโปรไฟล์ให้ชมอย่างชัดเจนว่าซื้อพันห้าไปหนึ่งปีโตแค่ไหนเดี๋ยว story นี้จะมีนะฮะไม่ใช่ว่าขายแค่ปลาแพงและมี story พันห้าเริ่มต้นเลี้ยงผมก็มี story รอติดตามเร็วๆนี้ปีเดียวโตมากกว่าเรียกได้ว่าโตมากกว่าห้าสิบเซนนะฮะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะฮะได้รับชมกันและณตอนนี้ เราจะมาชมซันเก้กันก่อนดีไหม ซันเก้ มีของมาฮะ มีของมาฮะ รับของหน่อยครับของมิ้วเอง นะฮะมีของมาลงณเวลานี้เอาซันเก้ก่อนดีกว่าซันเก้ตัวนี้ฮะ สามพันอ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทขออภัยซันเก้จากอิซ่าคอยฟาร์ม ซันเก้จากอิซ่าคอยฟาร์มตัวละพันห้าต้องจับจองแล้วนะ ต้องจับจองแล้วนะซันเก้มีคนถามหาเยอะมากนะฮะ ซันเก้ชุดแรกซันเก้เพื่อไม่ให้เสียเวลาทุกท่านจะต้องทำงานยามบ่ายนะครับผมซันเก้จากเออซันเก้จากซาไกฟิชฟาร์มขออภัยนะฮะขออภัยนี่ ซันเก้จากซาไกฟิชฟาร์ม นี่ซันเก้จากซาไกฟิชฟาร์มสวยไหม สวยมาก คือตัวละพันห้า จะไปสวยแบบตัวละหลักหมื่นมันก็ไม่ใช่นะการที่จะเว้นวรรคแบบห้าตอนสี่ตอนห้าตอนมันก็ไม่ใช่นะฮะ แต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณได้ซันเก้จากซาไกฟิชฟาร์มคุณดูคุณภาพตัวปลา คุณดูคุณภาพดำ นะตัวนี้จะเป็น original ของซันเก้สองตอน นะฮะตัวนี้สี่ตอนแต่ไม่เว้นวรรคนะ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยอ่า ถ้าเกิดเว้นวรรคนะฮะคือคนที่ชอบศัลยกรรมมันจะชอบปลาแบบนี้ นะฮะซื้อในราคาถูกแล้วก็ไปหั่นศัลยกรรมแต่เราขายกันอย่างนี้เลยฮะ original ก็คือ original นะฮะมันสวยอย่างนี้มันดีอย่างนี้ ก็ภาคภูมิใจในคุณภาพตัวปลาที่เป็นอย่างนี้และนี่เล็ก แต่เด็ด เล็กแต่เด็ดลายเลื้อยเปิดหน้าอย่างชัดเจน สวยมาก สวยมาก ชุดนี้เป็นซันเก้จากซาไกฟิชฟาร์มนะฮะใครที่ยังไม่มีซันเก้มีคนสอบถามนายมิ้วมาเยอะมากสำหรับซันเก้วันนี้นายมิ้วถ่ายคลิปให้ชมกันแล้วนะไลฟ์ให้ชมกันสดๆแล้วนะ body ก็ในในบ่อนี้นะฮะเล็กสุดก็จะมีอยู่ยี่สิบห้าเซนนะฮะใหญ่สุดก็ประมาณสามสิบห้าเซนนะฮะราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเปิดให้ชมกันเห็นๆนะฮะสวยงาม นะครับสวยงาม สวยไหม ซาไกฟิชฟาร์มซันเก้ชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอและ inbox มาจับมาจองกันมาขอดูคลิปกันได้นะครับผม ฝากกดแชร์ผมด้วยนะฮะทุกท่านที่รับชมอยู่ ฝากกดแชร์ผมด้วยและวันอาทิตย์เรามารอชมประมูลปลาคาร์ฟกันนะฮะเปิดเหมือนเดิมนะฮะเริ่มต้นเก้าบาทฮะคุณอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่ราคากันเอามันนะฮะ ตามเสียงเรียกร้องของทุกท่านที่ได้แจ้งนายมิ้วว่ามันมันมากนะครับและนายมิ้วก็โอเคประมูลไม่บ่อยนะ แต่ว่าก็ขอให้มีเอาใจลูกค้ากันนะฮะทุกๆวันอาทิตย์แล้วกันนะฮะบ่ายสาม บ่ายสามนะครับวันอาทิตย์บอกกล่าวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านวันนี้มาชมมาไลฟ์ให้ชมกันเล่นๆสำหรับซันเก้นะฮะ และอีกหนึ่งชุดฮะโชว่าจากอิซาคอยฟาร์มในราคาตัวละ สามพันห้าร้อย บาทอยู่นี่ นี่ฮะโชว่าจากอิซาคอยฟาร์ม โชว่าชุดนี้ตัวละ สามพันห้าร้อย บาทคุณภาพดีมาก นะฮะคุณภาพดีมาก ลวดลายการวางลวดลายดีมากการวางดำและแดงดีมากขอบอกฮะ เป็นปลาคุณภาพนะฮะจากอิซาโคยฟาร์ม ใครชอบก็สวัสดีครับพี่คิมครับสวัสดีครับทำงานอยู่หรือเปล่าเอ่ย ทานข้าวแล้วใช่ไหมครับ พี่พฤหัสบอกว่าจองเลยได้ไหมได้ครับพี่พฤหัสครับพี่พฤหัสชอบตัวไหนแคปหน้าจอและ inbox เข้ามาได้เลยฮะ เดี๋ยวนายมิ้วเก็บไว้ให้ครับ ชุดนี้นะฮะโชว่าจากอิซ่า Koi Farm ดุดันมากๆนี่ตัวไหนที่นายมิ้วซูมไปบ่อยๆนะฮะ ตัวนั้นแหละครับตัวเนี้ยดูเห็นไหม คุณภาพการวางดำ ซูมิยังอยู่ในผิวโมโตโกโร่สวย สวยมาก สามพันห้าร้อย ฮะตัวนี้ สามพันห้าร้อย ครับ สามพันห้าร้อย คือคุณภาพชุดนี้ปลาเป็นปลาซุปเปอร์ซูมิที่ดีนะ คุณจะสังเกตว่าซูมิจะอยู่ในผิวนะฮะ แต่ด้วยแสงนะฮะ แสงที่ถ่ายมันก็จะเห็นว่าคุณภาพดำแต่ชุดนี้เป็นซูมิ เป็นปลาซูมิที่ดีมากๆ คุณภาพการวางแดงและดำดีมากนะฮะ สวยมาก ชุดนี้เป็นอิซ่าโคยฟาร์ม ราคาตัวละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เราเปิดราคาให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะฮะ โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก พี่ต่ายปิดน้ำสองบ่อนี้ให้ นะฮะ และไม่ใช่มีแค่นี้นะขอบอก อันนี้เป็นแค่แบบ นายมิวตักขึ้นมาให้ท่านได้ชมในไลฟ์นะฮะ พี่คิมบอกว่าพักเที่ยงทานข้าวแล้วครับ ดูปลาคาร์ฟสวยๆ ขอบคุณมากๆครับพี่คิมครับ ขอบคุณมากๆครับ ติดตามไลฟ์ผมดีใจมากๆ ขอบคุณมากๆครับ พี่เป็นพี่ชายอีกหนึ่งคนที่น่ารักมากนะครับ และค่ำคืนนี้นะฮะ ผมแจกปลาทองนะครับทุกท่านนะครับ ฝากรอติดตามเพจร้านปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆนะครับค่ำคืนนี้สามทุ่มพบกันนะครับ แต่วันนี้มาชมปลาคาร์ฟมันสวยๆ และไม่ใช่มีแค่นี้นะ ไม่ใช่มีแค่นี้ อันนี้ผมแค่ บางส่วนที่ผมตักขึ้นมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชมกันได้นะครับ ยังมียังมีอีก สามพันห้าร้อย มีอีกเป็นร้อยตัว บ่อนี้ด้วยครับ บ่อนี้ตัวละ สามพันห้าร้อย เดี๋ยวให้ชมมันทั้งบ่อ ตัวละ สามพันห้าร้อย นี่ฮะ ตัวละ สามพันห้าร้อย มาคัด มาจับมาจองกันได้เลยนะฮะสำหรับคนที่รักแฟนซีครับ นะฮะ มาคัดมาจับมาจองกันได้เลย ตัวละ สามพันห้าร้อย ตักขึ้นไม่ไหวฮะ ตักขึ้นเท่าที่ตักได้แล้วเอามาโชว์หน้าไลฟ์นะฮะ บ่อนี้เป็นบ่อที่ผมเอาประมูลบ่อยๆนะฮะ เพราะปลามันสวย โชว่านะฮะ ปลามันสวย โคอากุก็ดี ซันเก้ ตัวนั้นก็ดีฮะ ดำลึก ดำลึก เรียกได้ว่าปลาบ่อนี้เป็นปลาคุณภาพอีกหนึ่งบ่อ ในราคาแค่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นโชว่าจากอิซ่าก้อยฟาร์ม และโคอากุจากซาไกฟิชฟาร์มนะฮะ ในราคาตัวละ สามพันห้าร้อย บาท อันนี้ที่ผมสามารถ ถ่ายให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ชมกันได้นะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชม จบไลฟ์คลิกชมย้อนหลังกันได้นะ หรือเข้าไปชมใน YouTube ได้นะฮะ ช่อง Perfect Koi Farm และอย่าลืม อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะฮะ พี่พี่พฤหัสบอกว่าสงสัยต้องเข้ามาชมที่ฟาร์มยินดีครับพี่พฤหัสครับ เข้ามาจะดีใจมากๆนะฮะ ฟาร์มอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า เจ็ดสิบแปด นะครับ เปิดให้บริการวันเสาร์ไอ้วันอาทิตย์วันวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะฮะ ปิดวันจันทร์วันเดียว เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ อังคารถึงอาทิตย์ปิดให้บริการวันจันทร์วันเดียวนะครับ และนี่ สามพันห้าร้อย อิซ่าโคยฟาร์ม และซาไก่ฟิชฟาร์ม ชมพันห้ากันบ้างไหมมีเยอะแค่ไหน พันห้า พันห้า พันหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับอิซ่าโคยฟาร์มเช่นกันนะฮะโชว่านะฮะบ่อนี้ปลาดี มาคัดมาสรรกันได้เลยนะครับเป็นปลาเล็กสำหรับโชว่าใครที่รักโชว่าในราคานี้ทุกท่านรับทราบกันดีอยู่แล้วว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณจะได้ปลาคุณภาพที่ดีมากแค่ไหนนี่ฮะ โชว่า โอ้โห สวยงาม สวยงามมากๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับบ่อนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับบ่อนี้นะฮะมาคัดมาจับมาจองกันได้เลยและไม่ใช่มีแค่นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีอีกนะฮะเป็นโคกุจากซาไกฟิชฟาร์ม นี่โคกุจากซาไกฟิชฟาร์ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทอีกเช่นกัน มาคัดมาจับมาจองกันได้เลยนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท เรียกได้ว่า happy ฮะใครที่มาที่ Perfect Koi Farm และปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆนะฮะอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้าไม่ผิดหวังแน่นอนเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดนะครับ เป็นไงฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าทุกท่าน happy และสนุกกับการรับชมไลฟ์ยามเที่ยงยามบ่ายแล้วนะยามบ่ายนะครับผมต้องการไลฟ์เรียนเชิญพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแวะมาเที่ยวแวะมาชมปลาสวยไม่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟและปลาทองปลาคาร์ฟเรา import จากประเทศญี่ปุ่นทุกตัวไม่มีปลาไทยสักตัวเดียวเป็นปลา import ทุกตัวมีการการันตีจากกรมประมงนะฮะกักโรคปลดกักเรียบร้อย นะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังคุณได้ปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะและปลาทองคัดสวยคัด top คัดเด็ดมารวมไว้ที่นี่นะฮะไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องมาอย่ามาซื้อปลาแค่แวะมาเที่ยวแวะมาเดินเล่นแวะมาเชลฟี่แค่นั้นผมก็ดีใจแล้วนะฮะบอกอย่างนี้เลยผมตั้งใจสร้างสถานที่นี่ไว้เพื่อเป็นความสุขสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟอย่างจริงจังนะครับผมค่ำคืนนี้รอติดตามสามทุ่มสามทุ่มนะฮะที่เพจร้านปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆนะครับมีแจกปลาทองสามทุ่มพบกันวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานช่วงบ่ายนะฮะมีความสุข happy happy กันทุกท่านนะฮะและเย็นนี้ก็สบายแล้วได้พักผ่อนแล้วเสาร์อาทิตย์นี้วันหยุดของใครหลายคนที่สำคัญเขาบอกว่าฝนจะตกลงมานะฮะ นะครับค่ำคืนนี้ฝนตกก็นอนดูปลาทองปลาคาร์ฟกันเดี๋ยวนายมิวจะไลฟ์ให้ชมกันอีกนะฮะวันนี้ขออนุญาตไปทานข้าวบ้างนะฮะยังไม่ได้ทานเลยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับการทำงานยามบ่ายวันนี้นายมิวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ